การน้ำไม่ได้จำกัดอยู่แค่พื้นที่ของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเท่านั้นนะคะเพราะว่าแหล่งน้ำหลายๆแห่งในพื้นที่ภาคเหนือก็มีปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างแม่น้ำปิงในเขตตัวเมืองเชียงใหม่เองก็มีรายงานล้นตลิ่งไปบ้างตอนนี้คลี่คลายแล้วค่ะแต่ว่าจุดที่ต้องเฝ้าระวังนั่นก็คือพื้นที่ท้ายน้ำที่อาจจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของการล้นตลิ่งนะคะแต่ที่เกิดผลกระทบแล้วณขณะนี้นั่นก็คือผู้เลี้ยงปลากระชังค่ะทุกครั้งที่มีน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมานั่นก็คือปลากระชังที่เลี้ยงไว้ตายเป็นจำนวนมากค่ะ ผู้เลี้ยงปลากระชังบริเวณแม่น้ำปิงที่บ้านท่าขุนคงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ก็ต้องจับปลาทับทิมขายก่อนกำหนดค่ะเพราะว่าตอนนี้ปลาอ่อนแรงใกล้ตายมากแล้วเพราะว่าน้ำในแม่น้ำไหลเชี่ยวแล้วก็มีสีแดงขุ่นปลาขาดออกซิเจนค่ะชาวบ้านบอกว่าเลี้ยงปลาสิบหกกระชังลงทุนซื้อลูกปลาซื้ออาหารปลาหมดไปกว่า สี่แสน บาทแต่ปรากฏว่ามาเจอปัญหาแบบนี้ ปลาตายจำนวนมากขาดทุนกันอย่างหนักค่ะ
ป่าเนี่ยมันมีแหงต้านทานเกี่ยวกับน้ำหลายลาดแหง ก็เถอะทำให้ ไปถูกับกระชังอย่างทำให้เกิดแผล
ครับ
แล้วก็ติดเชื้ออันนี้ก็จะเริ่มตายกันไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
ครับ
อ๋อแล้วอีกอย่างหนึงคือมันน้ำมันขุ่นมากใช่ไหม
ครับคุณมากอันนี้น้ำนี่ก็จะต้องไปเข้าเงียกเข้าหยางไปป้ออยู่ที่เงียกของป่า
ครับ
แล้วก็ทำให้การหายใจอย่างก็ดีลำบากก็คือตายไป
แม้ว่าสถานการณ์น้ำในแม่น้ำปิงเขตตัวเมืองเชียงใหม่จะคลี่คลายแล้วนะคะแต่ว่าทางจังหวัดก็สั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนำชุมชนผู้นำชุมชนรวมถึงทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์ในพื้นที่เจ็ดอำเภอท้ายน้ำคือที่หางดงสารภีสันป่าตองดอยหล่อจอมทองฮอดและดอยเต่าให้เตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงให้ติดตามสถานการณ์น้ำขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ขึ้นที่สูงและการเตรียมย้ายยานพาหนะไปยังพื้นที่ปลอดภัยค่ะ ส่วนที่บ้านท่าค้ำตำบลริมอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบเอ็ดสำนักพัฒนาภาคสามนำกำลังพลเข้าช่วยเหลือฉีดล้างบ้านเรือนและโรงเรียนหลังจากสถานการณ์น้ำท่วมกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะมีการนำรถประปาสนามเคลื่อนที่ผลิตน้ำสะอาดไปแจกจ่ายให้ผู้ประสบภัยสำหรับอุปโภคบริโภคเนื่องจากน้ำท่วมสร้างความเสียหายแก่ประปาหมู่บ้านจนไม่สามารถใช้การได้ค่ะ